สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นเหรียญจังหวัดนครปฐมเนื้อทองแดงรมดำรุ่นสองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกบริเวณด้านหน้านะครับเป็นเหรียญรุ่นสองนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับด้านบนบริเวณตรงนี้นะมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีผื่นนะครับขี้กากลอยขึ้นมานะครับบริเวณตรงนี้หนึ่งกลุ่มนะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับจะมีผื่นนะครับมีขี้กากลอยขึ้นมานะครับบริเวณตรงนี้หนึ่งกลุ่มนะครับผมบริเวณด้านข้างเนี่ยผิวเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงนี้จะเป็นขี้กากลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีก้อนขี้กากนะครับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงพื้นตรงนี้นะครับผมอาจจะมีก้อนขี้กากนะครับลอยขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มเลยนะครับผมมีเม็ดเยอะๆเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะพื้นด้านข้างเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับแต่บริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นขี้กากโดดเด่นขึ้นมาเลยนะเป็นจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณกระหนกนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับคมๆยื่นออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมก็จะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับบริเวณตรงกระหนกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็จะมีขีดนะครับขึ้นออกมาเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมหนาขึ้นมาแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเราเราไปดูจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณกระหนกนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกขึ้นไปนะครับผมเหมือนฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกระหนกมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะมีขีดนะครับขึ้นมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแต่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนขี้กากนะครับผมนูนขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะมีก้อนขี้กากนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเป็นก้อนนะในก้อนขี้กากพื้นเนี่ยจะเป็นตามมดรูลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้านะครับผมรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับเป็นเหรียญรุ่นสองเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะไม่ตึงมากนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยเขาจะตึงเป๊ะเลยนะครับผมอ่าถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยก็จะเป็นผื่นๆนะครับอ่าลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับจะมีบางส่วนนะครับที่ตึงนะลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมพื้นรุ่นสองเนี่ยก็จะมีขี้กากนะครับผมถ้าเป็นหกรอบก็จะมีขี้กากเยอะกว่านี้นะครับลักษณะพื้นเห็นไหมครับก็จะมีผื่นๆนะครับจุดตำหนิที่ผมบอกนะครับก็เป็นจุดตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนนะครับเส้นลวดกระหนกนะครับก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมานะครับบริเวณตรงเนี้ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมลักษณะแบบนี้นะเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับก็จะเบลอๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับด้านหลังเนี่ยผมจะดูบริเวณเส้นลวดยันนะครับผมจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ใต้เส้นลวดอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดยันนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นหนาๆนะครับผมจุดสังเกตแรกนะแล้วเส้นลวดเนี่ยก็จะโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณเส้นลวดยันนะครับอ่าเขาจะเชื่อมติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะหัวอักขระนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงหัวอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้เขาจะเชื่อมติดกันนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับอ่าแล้วเส้นลวดเขาเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับเหลี่ยมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างนะครับบริเวณเลขสองเนี่ยปลายเลขสองเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นไปตรงๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวเลขสองนะครับผมเนี่ยบริเวณตรงหางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆตรงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นลวดที่โดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงกลางนะหัวอักขระตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหัวตันๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นหัวอักขระเนี่ยก็จะเป็นหัวตันลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นหัวด้านในเนี่ยเขาจะไม่ตันมากนะครับแต่บริเวณตรงเนี้ยเขาจะตันลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะครับอ่าเราเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณพอพานกับออ่างนะครับผมจะมีขีดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับพอพานกับออ่างนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับเล็กๆนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันลักษณะของรูเจาะด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอ่ารูเจาะนะครับจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับขอบด้านนอกเนี่ยก็จะไม่มีขอบนะครับผมจะเป็นเรียบๆลักษณะแบบนี้นะพื้นด้านหลังเนี่ยเขาจะตึงมากกว่าด้านหน้าเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าบล็อกด้านหลังเนี่ยเขาแกะบล็อกใหม่นะครับอ่าเป็นพิมพ์รุ่นสองนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระด้วยนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงมุมด้านล่างตรงกลางนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแท่งนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะนะครับจะต้องคมแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมมุมล่างนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องเนี่ยส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมขอบเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีรอยปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมอ่าลักษณะเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยปิ้นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับเห็นไหมจะมีรอยปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะบริเวณยันตรงกลางนะครับผมบริเวณยันตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าถ้าทุกท่านนะครับที่เห็นนะครับมีรอยเหนอะๆพวกนี้จะเป็นคราบกาวนะครับผมอ่าผิวจริงๆเขาเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยผมตะแคงให้ดูเนี่ยผิวเขาจะตึงนะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีผื่นมีผดเยอะนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยผิวเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาอีกทีนึงนะครับมุมนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับด้านบนนะครับฝั่งขวา ลักษณะการตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จดจำให้แม่นนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งไลน์มาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะครับ มุมล่างนะอ่ะเราผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมอ่าตัวตัดนะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับ มุมล่างฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ